อยากได้แบบ สีบรอนซ์ ก็จัดให้ อยากได้แบบสีแดงเราก็จัดให้ หรืออยากได้แบบสามเหลี่ยมเราก็จัดให้ ของพร้อมส่งแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ทำสี ฟ้าฝนเป็นใจนะฮะ อันนี้ก็สีแห้งอย่างไว นะครับ ก็ทั้งแบบทัสสามเหลี่ยมแล้วก็จะมีแบบทั้งสี่เหลี่ยม แล้วก็ยังมีทัสสีบรอนซ์แล้วก็สีแดงนะฮะที่ลูกค้าต้องการนะครับ ขอให้ทักนะฮะแจ้งเรามาอยากได้สีอะไรนะฮะ เราก็จะรีบจัดการให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานที่ต้อง ใช้งานกับโรงพยาบาลสนามนะฮะช่วยคนโควิดอีกแล้วนะฮะตอนนี้ ก็ด่วนมาอีกนะฮะ เราก็จะรีบจัดการให้นะฮะก็เดี๋ยวว่าช่วยๆกันนะครับ กับ ภัยโควิดอยู่นะตอนนี้นะฮะ จะเป็นทัสสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะเป็นทัสสี่เหลี่ยม นะครับ สมานทัสเหล็กวีทีกทมนะฮะ ยินดีรับใช้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ใจของเธอจะหาย เร็ว คุณ ช่างโดดเดี่ยว ความรัก เมื่อไรสายตาของเธอจะ